สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เมนูตอนเที่ยงวันนี้ โดนัลด์ดักอีกแล้วครับท่าน เป็ดครับ เป็ดครับเป็ด กำลังเตรียมเป็ดเหมือนเดิมครับท่าน เพื่อนๆได้อะไรกินครับข้าวเที่ยง โอ้โหห่วงไข่ครับ สุดยอดปรีครับ เราจะทำการ ลาบเป็ดใส่ปีครับวันนี้ อันนี้เราย่างครับ ทาบี หัวทาบีครับผม หัวเป็ดทาบี หอมครับ หอมเหมือนเดิมหอมยั่วๆเหมือนเดิมครับผม นี่ครับกำลัง เตรียมปีครับผม เพื่อจะเอาไปทอดครับ เอามาใส่กับ ลาบเป็ดครับ ตอนนี้ก็เจียวหนังก่อนครับ เจียวหนังเป็ดก่อนครับ กำลังทำการเจียวหนังเป็ด แล้วก็ เนื้อเป็ดครับผม เข้าด้วยกัน อันนี้ก็ทำการเตรียมผักครับผม เตรียมไว้รอแล้ว ส่วนต้มเราก็ขาดไม่ได้ครับผม ต้มเป็ดครับ ต้มเป็ดของเราก็ หอมยั่วๆเหมือนเดิมครับผม และสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งครับผม ใบผงชูรสครับ ใส่ลงไป ใส่เลยครับผม ต่อไปก็เอาหัวปีครับที่เราเตรียมไว้ ลงมาทอดแล้วครับผม ผัดให้แห้งเลยครับ เพื่อจะเอาไปใส่ กับลาบเป็ดครับผม หอมเหมือนกันครับ อ้าว อันนี้ อ่ำครับอ่ำเตรียมเลือดครับผม คั้นเลือดครับผม อ๋อ จากนี้เด็กๆห้ามดูครับ เอาครับ ทอด หัวปีเสร็จแล้ว เอามาใส่ครับผม กับเป็ดของเรา เพิ่มปริมาณครับ เอาครับคนให้เข้ากันครับผม โอ้โหหอมมาเลยครับโอ้โห น่ากินครับน่ากินครับ ข้าวเหนียวครับขาดไม่ได้ครับเตรียมเหมือนกันครับใหม่ๆเลย อ้าวเสร็จแล้วครับผม อ่ำก็เสร็จแล้วครับ โอ้โหน่ากินไหมครับส่วนต้มนี่ครับผม ต้มเป็ด อ่ำเป็ด ผักครับผม ลาบเป็ดโอ้โห ยังมีปอเปี๊ยะอีกด้วยครับอือหือ นี่ย่างเป็ด มาครับทุกคนครับมาครับ